เฮ้ยแตกไอ้หนมมึงฉีด ไปไหนอะมาอธิบายงานหน่อยวันนี้ มานี้ก่อน ไหนอธิบายดิมีงานอะไรบ้าง แนะนำหน่อยไหนคันนี้สีดำนี่ทำอะไรครับ สีดำเอาไหนลองพูดดิให้มันรู้บ้างสีดำทำอะไรเร็วๆเบรกอะไรครับผมหันหน้าด้วยเวลาพูดอะดูกล้องหน่อย ไหนครับเบรก ไอ้สมหัวเราะไง ไหนใส่เบรกอะไรครับผม AP รุ่นไหนอธิบาย6 pot ไหนเทียบกับข้อมือดิว่าเบรกมันใหญ่แค่ไหน ฝา JS แดงเป็นไงบ้าง นี่โคตรใหญ่ ฝา JS แดงเสร็จยัง
ชื่ออะไรเออเหรอ เนี่ยคุณโอ๊ตโทรไปตามนานแล้วนะ
ไอเอ๋ยอะนะชื่อไอเอ๋ยไอเอ๋ยเย็ดเป็ด
ผู้จัดการตาม
กูโทรไปตามนานแล้ว เมื่อไหร่มึงจะได้มึงจะมาใส่
ผู้จัดการได้โทรไปบอกปะเนี่ย
มึงมั่วแล้ว ของพร้อมนะครับ6 pot จาน355อลังการงานสร้าง เดี๋ยวไปดูต่อ นี่อะไรเนี่ยนี่ก็ทำอะไรวะเนี่ย สติ๊กเกอร์นะครับ เอาหมดทุกอย่างอ่ะที่เนี้ยแต่จริงๆนี้ไม่ใช่ของผมนะของไอ้หวินมัน ไอ้หวินไม่ไหนเนี่ย เจ้าของร้านไม่อยู่เจ้าของร้านสติ๊กเกอร์ไม่อยู่ เผางานมันดีกว่า แล้วมาจ้างลูกน้องกูใส่ด้วยไอ้เว้น มึงเอาค่าแรงใส่ลิ้นกูมาเลย ไอ้เว้น ไอ้เว้น ค่าแรงใส่ลิ้นน่ะ800นะ ฮะ ไม่ใช่แล้วไอ้เว้น ใครบอก เขาเอามาเองเหรอ แล้วก็มาให้มึงแรปติ๊กเกอร์ ใช่เปล่ามึงมั่วเปล่า ค่าแรงใส่ลิ้นเก็บที่ร้านทิกเกอร์ใช่ป่ะครับ น่าเห็นป่ะเขาบอกเก็บกับมึง ไอ้เวน เขาบอกค่าแรงใส่ลิ้นเก็บกับร้านทิกเกอร์ 1,500ไอ้สัตว์ ค่าแรงแพงด้วย นี่มาดูเอาดี้ครับส่งงานนะ พรุ่งนี้ลูกค้าจะมารับรถแล้วก็เก็บรายละเอียดกันหน่อย นะครับนี่ ต้องทำขนาดนี้เลยเหรอฝน มันราคาก็ถูกนะไม่ต้องทำอะไรดีมากเลยเฮ้ย
เดี๋ยวเขาจะว่าเราได้
ฮะ ว่า
นะ
มึงต้องเคลือบแก้วภายในเขาเลยเหรอ มันไม่ใช่มั้ง
เขาของไงเราดันรับปากเราไว้แล้วไง
เราบอกว่าเราจะดูดฝุ่นแบบ maintenance บอกให้เฮ้ยเบาๆตรงนั้นห้ามดึง มันใช้กดปุ่ม
ใช้กดแก้ว
เนี่ยมึงหักไปรอบแล้วเนี่ย ตรงนั้นนะกดตรงนั้นนะออดี้นะครับใครที่ใช้ออดี้แล้วกูเห็นโชว์โง่มาหลายคนแล้วนะครับตรงเนี้ยใช้กดนะครับอย่าไปงัดนะครับ ผมเห็นหลายคนแล้วหลายคันแล้วด้วยนะฮะ เนี่ย เกิดมึงทำให้เขาแล้วเขาไม่มาเอาทำไงเนี่ยมาจำไว้นิดเดียวเองนะ
เดี๋ยวเก็บตังค์กันนะแจ๊ค
บ้าเหรอ นี่ นะครับ อันนี้ก็ลูกค้าบางจริงไม่ใช่หรอกลูกค้าซื้อเงินสดครับแล้วก็มาจำไว้เมื่อวานนี้เมื่อวันก่อน ลูกค้าฝากว่าช่วย maintenance ภายในให้ด้วย แล้วก็เดี๋ยวเราเปลี่ยนผ้าเบรกหลังด้วยผ้าเบรกมายัง
มาแล้ว
ผ้าเบรกมาแล้วผ้าเบรกบางข้างหลังแล้วก็เดี๋ยวผมดูแลให้นะครับค่าแรงฟรีค่าไหลเสียเองนะ เอาว่าขายถูกแล้วนะครับ บอกเลยคันนี้โอ้โหคนแย่งกันใคร กำไรเร็วๆเลยเจมมึงเร็วๆเลย นะครับ ขายขาดทุนด้วยเยี่ยขายขาดทุนด้วย มึงเอามาเองเปล่าหรือว่าใครเอามาเจม ใครเอากุญแจสำรองมาให้
ใน
ใครได้ไปนี่โคตรคุ้มผมบอกเลย นะครับ แรงโคตรบอกเลยว่าแรงโคตร นี่ ติดเกจให้ใหม่ด้วยตัวหนึ่ง นะครับเอาไว้วัดนู่นวัดนี่เพราะว่าเครื่องทำมาก็มีเกจหน่อยก็ดี นะครับ เฮ้ยถ่ายรูปมินิเสร็จแล้วฝนจอดรถเลย นี่มินิใส่ล้อ NK Performance ครับ ฝนเลื่อนรถหน่อยถ่ายรูปเร็ว เคลือบแก้วก็มีวันนี้เคลือบแก้วรถอะไรฝน ฮะ
FC
เฮ้ยแบตจะหมดบอกโบเอาแบงค์มา เอามา โถ งั้นมึงไปเลื่อนรถเถอะเดี๋ยวกูเดินไปเอาเองก็ได้ เลื่อนรถจอดเลยจะถ่ายรูป มาดูกันหน่อยวันนี้มีอะไรบ้าง ไม่ได้ไลฟ์หลายวันแล้วผมนะครับวันนี้งานว่างๆไม่ค่อยมีอะไร ก็ดูหน่อยว่ามีงานอะไรบ้าง เดี๋ยวมีเคลือบแก้วเดี๋ยวพาไปดูเคลือบแก้ว FK เคลือบแก้วมีทุกวันติดฟิล์มมีทุกวัน นะครับ คันนี้ก็กำลังเก็บงานพรุ่งนี้ลูกค้ามารับรถแล้วแล้วก็ CRZ ก็จับจูนใหม่ให้เรียบร้อยเช็คนะครับว่าแรงม้าอยู่เท่าเดิมไหมแล้วก็คนซื้อเป็นผู้หญิงก็ยกรถขึ้นให้นิดนึงนะครับ ยกรถสูงหน่อย ยกรถขึ้นนิดนึงแล้วก็ปรับโช้คให้นุ่ม เครื่องแน่นปึกโช้คเรียบร้อยยังสวยงามอยู่ นะครับเดี๋ยวมารับวัน น่าจะวันเสาร์ลูกค้ามารับขอ power bank หน่อยค่ะ ขอหน่อยครับ แบตจะหมดแล้วโอ้โหสาย power bank เน่ามากเลยค่ะ
เออเสียบไปก่อน
แป๊บนึง ขึ้นเปล่าไม่รู้ดูก่อนกดดูก่อนไอ้เหี้ย power bank ขาด
ไม่ร้อนหรอก
ผมมันชาร์จไหมเนี่ย ไอ้สมอันนี้ทำอะไรสม ฮะ ทำอะไรนะครับจาน
เดี๋ยวจะตัดใหม่
เซต strut ใหม่เซตทำไมครับมันเป็นอะไรครับ มันอะไรนะฮะ
มันแข็ง
มันแข็ง ใส่ที่อื่นมา
ครับ
เอ้ยโอ้โหคุณ set strut นี่ต้องใช้ค้อนเลยครับ อ๋อตีตัวล็อกอะครับมอ แล้วคุณคิดว่าคุณปรับแล้วมันจะดีกว่าที่เก่าเขาเหรอครับ
เฮียนะคุณเดิม
ไอ้เหี้ย ไอ้สัส โธ่เหี้ยแม่ มึงแม่ความมั่นใจเลยฮะ ไอ้สัส โอ้โห แต่รู้สึกมันฝีมือโอเคเลยนะตอนนี้เป็นจานสมแล้วนะ เราจะเลื่อนขั้นเป็นจานสมแต่ว่าเงินเดือนเราจะลดลงนะครับเลื่อนตำแหน่งขึ้นแต่ว่าเงินเดือนลดลง เขาปรับมาเบอร์อะไร
ก็นิ่มสุดเลย
ฮะ
ป้ามันนิ่มสุดเลย
นิ่มสุดคืออะไรซ้ายสุดเหรอเอามันก็ยันนะดิ
เออ
เขาปรับเองหรือเปล่าถามเขาดิ
อันนี้ลูกค้าเซ็ตเองหรือเปล่าครับ ว่ามี หรือเขาเซ็ตให้ที่ทางร้าน เขาทำให้หมดเลย
ซ้ายสุดเลยเหรอ
ซ้ายสุดเลย
เฮ้ย มันไม่ได้นะ คือเขาปรับบิดซ้ายสุดเนี่ยมันแตกมันยันนะ
ซ้ายสุดเลยครับ
เราไปปรับเองหรือเปล่าเราเห็นว่ามันแข็งแล้วเราไปหมุนเองหรือเปล่า ไม่เคยปรับอะไรเลยเอ้า ใส่ร้านไหนมาวะ คือผมบอกก่อน strut ที่มันเป็นปรับระดับนะครับโอเคแล้วก็ซูมล้อ แล้วก็วางกล่อง NK อันนึง ไป โอ้มันไม่ได้นะ เดี๋ยวลองดูให้ส่งมันปรับนิดนึง นะครับคือ strut ที่เป็นปรับแข็งอ่อนได้เนี่ย จริงๆควรจะประมาณเบอร์10เนี่ยก็ถือว่าต่ำสุดแล้วคือถ้าอ่อนมากๆมันจะยันนะครับโช้คมันจะยันนะครับมันก็จะปั้งปั้งปั้งกลายเป็นกระแทกไปอีกนะครับ ไอ้สมอยู่กับผมมาน่าจะประมาณ8 ปีครับผม8 ปี ทำสีรถแคมรี่ตัวเก่าก็เริ่มต้น 40,000 ครับ ไอ้ครบอยู่ไหน เรียกมา
ไอ้วงไปตามพี่เขา
เรียกมาครบ แกะเดี๋ยวจะใส่เกจตัวใหม่ลบโค้ดออโต้ นะครับ แกะออกทั้งชุด รู้ใช่ไหมว่าเซ็นเซอร์มันอยู่ตรงไหน แกะท่อแบ็คท่อยงท่อยางแกะเป็นใช่ไหม ให้ครบแกะเสร็จแล้วบอกกู นะครับ นี่ล้อ NK Performance ใส่มินิโคตรหล่อ
อีกนิดนึง
บอกแล้วญี่ปุ่นยุโรปพอทำได้ ไม่เอาเป็นซูมนี่ไหม
ข้างๆเหรอ
นี่นะ โอเค แค่นี้ กรอบป้าย450พร้อมใส่ครับ นี่งาน NK Performance นะครับ4รูเป๊ะเลยอย่างโหดอย่างรอ อยู่กับมินิแม่งมาได้เลยว่ะ
ได้ไหม
โอเคพอเก็บ จบแล้วก็เบนซ์ก็จะออกแล้วล่ะ ค่าแรงใส่ลิ้นเท่าไหร่กินเข้าไป
ห้า
บ้าเหรอ
ร้องไห้เลยล่ะ
นะครับ หล่อจริงเนี่ย พร้อมยางก็ 31,000 ประมาณนั้นนะครับ นี่ เป็นงาน performing ด้วยแล้วก็โอ้โหออฟทรงออฟเซ็ต เป๊ะใส่กับมินิแม่งหล่อจริง นะครับ อะไรวะ FK ป้ายแรงเทิร์นคือเทิร์นอะไรอ่ะไม่เข้าใจ งง ล้อเหรอหรือว่าอะไร ร้อย FK ป้ายแดงได้ 20,000 ครับ ได้ 20,000 วิน ใส่ลิ้น400นะ เก็บลูกค้าให้ด้วย แล้วก็มาดูงานเคลือบแก้วนะครับ เป็น Civic FC นะครับ Turbo RS สีขาวซึ่งจริงคนที่คิดว่ารถสีขาวเนี่ยเอ๊ะมันจะทำยังไงให้มันเงา นะครับ ผมลองแล้วครับไม่ได้ตังค์สักบาทเลย ผมลองแล้วครับไอ้ไลฟ์เรื่องเงินอะไรของมันเนี่ยไม่เห็นได้ตังค์เลยไม่รู้ทำยังไงไม่มีใครแนะนำ ใครที่คิดว่าสอนผมได้ก็เข้ามาสอนผมหน่อย ผมไม่มีความรู้เรื่องรับตังค์เลยนะครับ นี่ใครบอกว่าสีขาวเนี่ยทำให้เงาไม่ได้นะครับคือจริงๆเนี่ยอย่างที่บอกว่าเคลือบแก้วโดยทั่วไปเนี่ยเขาจะไม่มีการปรับผิวเนาะนะครับอย่างเราเนี่ยคือเขาเรียกว่าเต็มระบบ แล้วตัวผมเองเนี่ยเป็นอู่สีด้วยเพราะตัวผมเองเนี่ยเป็นอู่สีเนี่ย ก็ค่อนข้างที่จะไม่ได้อวยตัวเองอาจจะมีความชำนาญเรื่องของสีมากกว่าทั่วไปนิดนึงเพราะฉะนั้นการทำอะไรมันคือต้องจริงจังแล้วก็เต็มระบบนะครับลองดูอันนี้คือสีขาว นะครับ นะครับได้ได้เจอกัน นี่เห็นไหม สีขาวก็เงาได้นะครับใครบอกสีขาวเงาไม่ได้ นะครับแล้วคันนี้เป็นสีขาวมุกโรงงานด้วย นะครับ ผมก็ไลฟ์ในเพจก็ไม่เห็นมีใครส่งดาวให้ผมเลย <laughs> ไม่รู้ทำยังไง นะครับ แนะนำผมหน่อยครับ inbox มาหาผมก็ได้ผมอยากรู้ ทำยังไง ผมลองแล้วไม่เห็นมันจะมีอะไรขึ้นมาให้ผมเลย ใช่ครับเบนซ์ดำต่อคันนี้ครับผม เบนซ์ดำพรุ่งนี้ก็จบแล้วรับรถได้แล้ว นะครับ นี่ เห็นไหมนี่ขนาดสีขาวนะเนี่ยแล้วเราก็ปรับผิวหน่อยให้ที่มันเป็นพวกผิวส้มที่มาจากโรงงานนะครับ เราก็แก้ผิวส้มที่มันมาจากโรงงานไปด้วยในตัว นะครับมันก็จะใสๆหน่อย ดูแลง่ายคือการเคลือบแก้วเนี่ยคือมันปกป้องดูแลสีรถง่ายฝนตกแทบไม่ต้องล้างรถอะไรเงี้ยครับ ถึงเวลาก็มาตามระยะประกันมา maintenance มาอะไร นะครับแล้วก็ราคาก็ไม่ได้สูงมากแล้วตอนนี้ นะครับ โอเคนะ ไปดูอย่างอื่นต่อ นะครับไปดูอย่างอื่นต่อ เคลือบแก้วก็นัดเข้ามาได้นะนัดเข้ามาได้นะครับ ครับ ส่วนคันแดงนะ คันนี้มาทำอะไรวะเนี่ย ยังไม่รู้เลยคันนี้มาทำอะไร นี่แล้วก็คันนี้799อย่าลืม มีรถมือสองเข้ามาอีกคันหนึ่งนะนี่ 799,000 บาทลืมกันไปหรือเปล่า นี่ใครสนใจรถมือสองนะ C350 สีดำนะครับติดต่อเข้าเบอร์น้องฝนเลย 099-039-9904 ผมจัดโปรอยู่ครับซิตี้นี่โคตรจัดโปรเลยครับคุณเนียบนะครับ มารับด้วยนะมินินะ นี่ 799,000 บาทนะครับคันนี้ ลองดู นะครับลองดู เรียบร้อย ครับ เสร็จยัง เสร็จแล้วเข้ามาบอกไว้นะ วีออสใส่เบรกเหรอ ผ้าเบรกจานด้วยป่ะ
ใช่
โอเค แค่นี้แหละวันนี้ รีวิว GLC รีวิวยังไงล่ะกูไม่มีกูจะไปรีวิวยังไงล่ะวะ บ้าหรือเปล่า เหนื่อย หมดละเมื่อยละ CRZ เก็บอะไรครับ ก็เก็บงานสิครับรถจะลูกค้าจะมารับแล้วครับ เก็บงานเช็ค นู่นเช็คนี่เช็คไฟโชว์เช็คเครื่องเช็คยางเช็คสตัดปรับเบาะ นะครับเจ้าของใหม่เขาสั่งไว้นะครับ เพราะว่าแฟนเขาใช้นะครับ ก็ต้องทำให้ผู้หญิงใช้ด้วย นะครับ เนาะ อ้าวเซรามิก F เซรามิกใส่ GK โทรเข้า
9,500ค่ะ
เท่าไหร่นะ
9,500นะ
9,500 นะครับเซรามิก ได้หมดแหละครับรถอะไรก็มาจัดได้ คุยกับผู้ชมหน่อย Vios Gen 1 กับ ES โอ้โหเป็นผม Vios Gen 1 ทำไมไม่ซื้อ Gen 2ลิ้นข้างคาร์บอนซิตี้ 6,900 ครับ 6,900 ครับผมเข้ามาได้เลยลิ้นบางนะ 6,900 ถ้าลิ้นหนาก็ 12,000 ครับ เข้ามาดูได้เลยของมีเลยครับของมีเลย มาสด้า 2 ดีเซลกับ Honda Jazz อะไรน่าใช้กว่ากัน <laughs> ผมซื้อ Jazz ว่ะ นะครับ ซื้อ Jazz ครับเอาคุณคุยหน่อย คุยนี่ดูนี่
อืม
ดูในจอดิ ดูในจอ นี่ ดูนี่
พี่บอกไหม
ดูในจอ ท่อกู้ออกกลาง FC 1.8 เริ่มต้น 9,900 ครับ เคลือบแก้วโทรเข้า 0990399904 ครับ นะครับ โอ้ยหนักเฮ้ยตัวมึงหนักมากเลยเหี้ย
3 โล
ยาริสเซตโบจบงาน 69,000 ครับ มันเคี้ยว กัดดิกัดดิกัดดิ 8,500ครับ ชีวิตแม่งไม่มีเหี้ยอะไรเว้ยขี้กับกิน นะครับ ลิ้นหน้าคาร์บอน 1.8 เริ่มต้น 6,900 ครับ มันเกี่ยวแล้วเกินมันเกี่ยวแล้วเกิน เกี่ยวแล้วเกิน โจ JW สถิติค่า K อยู่เท่าไหร่ มึงจะรู้ไปทำไมวะ จะรู้ไปทำไมค่า K เนี่ย ทำไมชอบคิดกันแต่ค่า K วะ วิง RS มาตอนไหนครับไม่รู้ครับ ผมไม่รู้ว่าสั่งอะไรว่าใครไว้ครับโทรเข้าเบอร์ร้านเลยครับ นี่ไลฟ์สดไม่รู้เรื่องครับว่าคุณสั่งอะไรไว้โทรเข้า 0880994002 ครับ ขัดไฟหน้าเท่าไหร่ครับ
เริ่มต้น400ค่ะ
ฆ่ามึง ไปลงลุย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  ไปดิมาไหมเราไป ตบหน้าเลยตบหน้าเลย ตบหน้าเลยตบตบทำไม นี่ เนี่ยแล้วก็มีแต่ขน จะตายเพราะขนเนี่ย ท่อ Ford Everest เด็ดมากขอบคุณครับบอกต่อในกลุ่มให้บ้างสิ แรงม้าเยอะกว่าท่อนอกตั้ง10 ตัวนะเอเวอเรสต์อ่ะ กลัวไม่แข็งเกินทางบ้านจะนั่งไม่ได้ครับ ไม่เกี่ยวมันมีการปรับหนืดมันมีการปรับ stroke ด้วยครับมันไม่ได้ขึ้นอยู่ที่ค่า K อย่างเดียวนะครับ ไปนะแค่นี้นะ สวัสดี